สวัสดีค่ะ พบกับป้าซ่ากินเที่ยวอีกแล้วนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราต้องปรุงหมูสับก่อนนะคะ เราจะใช้ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะคะยี่ห้อใดก็ได้นะคะ แล้วก็ ตามด้วยพริกไทยนะคะ นิดหน่อยนะคะ เราไม่สามารถที่จะปรุงรสจัดได้นะคะ เพราะเด็กทานด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เติมตั้งน้ำร้อนนะคะ ใส่รากผักชีกระเทียมนะคะ เนี่ยค่ะ หม้อทีนี้หม้อเล็กๆนะคะ จากนั้นเราก็พอน้ำเดือด เราก็จะใส่ หมูสับกันลงไปนะคะ เราจะใส่หมูสับลงไป เพื่อให้ น้ำหมูสับ มันออกนะคะ รสชาติ น้ำซุป จะได้อร่อย ค่ะ ถ้าใครจะใส่คนอก็ใส่ได้นะคะ คนอก้อน นะคะ วันนี้คุณป้าไม่ได้ใส่ เพราะว่า ให้เด็กทานด้วยนะคะ แต่ ถ้าใส่ก็อร่อยดีนะคะ ค่ะ อย่างนี้จนเดือดนะคะ หลังจากที่เรา ใส่หมูและต้มให้เดือดก่อนสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้น้ำหมูออก เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ อันนี้มีฟองเราจะช้อนฟองก่อนนะคะ หรี่ไฟนะคะ แล้วก็ปรุงรส ใส่น้ำตาลสักนิดหนึ่งนะคะ ใส่น้ำตาล ปลายช้อนนะคะ ให้ น้ำซุปหวานกลมกล่อม จากนั้น เดี๋ยวเดือดเราก็จะใส่ ผักนะคะ
Jatuh kamu.
ใส่ ผักเดือดดีแล้วเราก็เอา ที่เป็นก้านๆก่อนนะคะ เพราะมันแข็ง ส่วนใบมันนิ่ม มันก็ใส่ที่หลังได้นะคะ อันนี้เป็นอาหารบ้านๆ ทำง่ายนะคะ มีหม้อใบ เตา ไฟฟ้าก็ได้ค่ะ มาทำ ตามกินตามที่หอคอนโดนะคะ ง่ายๆ เครื่องปรุงรสก็เป็นแบบธรรมดาที่ เรามีอยู่ ขยายหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ให้เดือดผุดผุดผุดผักนิ่มๆนะคะ แล้วเดี๋ยว เดือดมากๆสักพักหนึ่ง เราก็จะใส่ เต้าหู้นะคะ พอสังเกตเดือดได้ที่แล้วนะคะ น้ำผุดๆพล่านๆเราใส่เต้าหู้เลยค่ะ เต้าหู้ไข่นะคะ สักสองก้อนนะคะ ก็จะได้ หม้อไปเลยแล้วค่ะ ไม่ต้องคนแรงนะคะ เนี่ยค่ะ เต้าหู้หมูสับ ใส่ผักกาดขาวนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เต้าหู้หมูสับของเรานะคะ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ ว่าคราวหน้า คุณป้าจะทำอะไร วันนี้สวัสดีค่ะ